อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน สนใจติดต่อโฆษณากับทาง ดับเบิลยู บี ที วี ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ สวัสดีค่ะ มาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันณพวรรณ เกษมสุขค่ะ จัดหางานจังหวัดนครนายก ให้ความรู้สถานประกอบการส่งเสริมให้คนพิการมีงานทำนายสุขวัฒน์ สุขสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก กล่าวขอบคุณผู้ประกอบการที่ช่วยกันส่งเสริมให้คนพิการมีงานทำ ในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมสร้างความรู้ความเข้าใจ เรื่องการส่งเสริมการมีงานทำให้กับคนพิการ และการปฏิบัติตามพรบส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ จัดโดย นางสาวรัตนา อุทัยรัตน์ จัดหางานจังหวัดนครนายกเพื่อส่งเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ เรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องของการเสริมสร้างการมีงานทำให้กับคนพิการ ให้แก่นายจ้าง หน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง และสร้างความตระหนักรู้ในสิทธิประโยชน์ต่างๆให้กับคนพิการ เป้าหมายผู้ที่เข้ารับการอบรมในครั้งนี้มีจำนวน ห้าสิบ คน ที่ห้องจันทารา โรงแรมจันทรารีสอร์ท จังหวัดนครนายก การฝึกอบรมดังกล่าว มีหน่วยงานให้ความรู้ในเรื่องการจ้างงานคนพิการ มาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบสี่ และมาตรา สามสิบห้า จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครนายก สำนักงานสรรพากรพื้นที่นครนายก และบริษัทโกลเด้นฟู้ดสยามจำกัด ในปัจจุบัน พระราชบัญญัติส่งเสริมและการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้มีบทบัญญัติเกี่ยวกับการจ้างวานคนพิการในหลายลักษณะ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นด้านอัตราส่วนการจ้างงานคนพิการ ด้านการเตรียมการสำหรับการจ้างงานคนพิการในอนาคต ด้านแนวทางที่จะรองรับหากหน่วยงานไม่ประสงค์จะจ้างงานคนพิการเข้าทำงาน และด้านกระบวนการขับเคลื่อนอนุบัญญัติและการบังคับใช้ ซึ่งประเด็นต่างๆเหล่านี้ล้วนแต่มีความสำคัญต่อการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ตลอดจนการเปลี่ยนแนวคิดทัศนคติเกี่ยวกับคนพิการ โดยให้กลับมาพิจารณาแนวคิดในการสร้างงานให้คนพิการ แทนที่จะเป็นการสงเคราะห์ให้กับคนพิการเพียงอย่างเดียว เมื่อคนพิการมีงานทำ มีความมั่นคง ก็จะเป็นการลดภาระของสังคม ซึ่งเป็นการช่วยสังคม ช่วยประเทศชาติได้อีกทางหนึ่งด้วย ค่ะและสำหรับประเด็นนี้นะคะ พระคุณเจ้ามีความคิดเห็นอย่างไรไปรับฟังจากพระคุณเจ้ากล่าวนมัสการค่ะ
ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน การที่ช่วยเหลือคนพิการให้มีงานทำก็ถือได้ว่าเป็นการส่งเสริมให้เขามีศักยภาพในการใช้ชีวิตประจำวัน หรืออยู่ในสังคมของคนไทย การที่คนพิการไม่ใช่ว่าเขาจะพิการแต่ร่างกายเท่านั้น แต่จิตใจเขาไม่พิการเหมือนร่างกาย และมีความสามารถในการดำรงชีวิต ไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตาม เขาสามารถทำได้เหมือนคนปกติ ดังนั้นแล้วเราต้องส่งเสริมคนพิการให้ทำงานที่เหมาะสมกับงานที่เขาจะได้ทำและที่เขาสามารถทำได้ ดังนั้นแล้วการส่งเสริมคนพิการทำงานถือได้ว่าเป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันและกันของคนในสังคม ขอเจริญพร
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้านะคะ ที่มีข้อคิดดีๆให้เราค่ะสำหรับทันข่าวทันธรรมได้หมดเวลาลงแล้ว กลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม สนใจติดต่อโฆษณากับทาง ดับเบิลยู บี ที วี ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่